มาที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศนะครับวันนี้ก็ศึกมวยไทยพันธมิตร2ช่องนะไอ้สองรอบรอบแรกก็อย่าลืมนะครับประมาณบ่าย 2:30 ก็ เก่งหมูปิ้งนี่ก็จัดมวยเด็กไว้ทั้งหมด6คู่นะฮะอ่ะมาดูวันนี้หน่อยวันนี้มวยไทยพันธมิตรก็มีการสลับคู่เล็กน้อยตอนนี้เหลืออยู่สักไม่เกิน2คนก็น้ำหนักจะผ่านเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูหน้ากระดานครับ ศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน 2567 อย่าลืมนะครับช่อง True4U ถ่ายทอด4คู่แรกครับ 1 2 3 4 อาจจะได้คู่5คู่ในช่องทูแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปตามทางเพจกลุ่มพลังใหม่ครับประมาณ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ มาดูคู่แรกครับปรับมาเป็นนายเดชณรงค์นะสอเทรพันธ์ครับ121มาพอดีเมื่อเช้า วันนี้ก็เจอกับไอ้ยอดขุนทัพเกียรติต้นแก้วเมื่อเช้ามา 121.4 ส่วนคู่ที่2นี่เอาเสือฝั่งซ้ายครับเกียรติองยศครับ น้ำหนัก107มา 107.2 ชายน้อยสิทธิ์โพแก้วมา 107.2 เท่ากันเลยก็น้ำหนักดีกันทั้งคู่2คู่แรกอ่ะมาดูรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับยอดอีสานรถสวยจ่าเจต125วันเช้ามา 125.4 เขาเจอกับมิตรเกนบางแสนไฟขับประเช้ามา 125.2 หรือว่าเกนพิทักษ์คนเดียวกันนะครับ คู่ที่4ก็เป็นประภาพรลูกบ้านใหญ่นะ108บอดเช้ามา 108.2 ช่วงสองน้ำหนักและวันนี้เขาเจอกับเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีเช้ามา 109.4 ตอนนี้เพชรน้ำเอกก็เหลือประมาณอยู่จุด2นะฮะนี่คือ4คู่สำหรับช่อง True4U อ่ะมาดูคู่5ฮะนี่โอ้โหคู่5นี่เตี้ยสั้นขยันซอยทั้งคู่เลยโอ้โจ้ขบุมเด็กเซียนครับ43กิโลเขาเจอกับเรนูนะครับเรนูชัยเกียรติทองยศก็มา 42.7 ส่วนโอโต้มา 43.3 แล้วก็คู่ที่6อัศรีครับนี่บางเส้นคลองส้มปล่อยใน108นะฮะ บอลเช้ามาเท่าไหร่เนี่ยมา ชกพิกัด108มา 107.4 ส่วนเพชร อัคคีนี่มา107.4 แล้วก็คู่ที่7ครับเพชรแดงครับวันของโอม106นะเพชรแดงวันของโอม106ก็มา 107.2 ส่วนสมิงเด็กสมิงเหล็กครับลูกคนมิตรมา 106.2 แล้วก็คู่ที่8ครับประเสริฐชัยปอประกิตนี่ประเสริฐชัยปอประกิตนะ38กิโลมา 37.8 วันนี้ก็เจอกับทัพไทยยุทธการมวยไทยก็มา 37.6 อ่ะทีนี้มาดูมวยรักมวยชอบหน่อยสามตัวนะคู่แรกวันนี้ไม่ต้องอะไรผมยังชอบไปที่มุมแดงครับเดชณรงค์คู่ที่2นี่ชอบเสือฝั่งซ้ายแล้วก็คู่รองยังชอบไป
ไม่ดูไม่อะไรเลยสั่งให้ถ่ายรูปให้อะไรให้ไม่ดูสักอย่าง
เยอะอีสานแล้วก็คู่เอกในรายการวันนี้ผมยังชอบที่เพชรน้ำเอกนะวันนี้คุณเห็นว่าชกกัน3 ครั้งแล้วไม่รู้ใครแพ้ชนะ
ไม่ต้องถ่ายใหม่มันต้องมีฉากอะไรที่มันต้องถูกเย็บ
เสือฝั่งซ้ายเยอะอีสาน
มันไม่ได้ไปถ่ายอย่างนั้นไม่ได้
เพชรน้ำเอกวันนี้3ตัวชอบสุดในรายการวันนี้ก็น่าจะเป็นเสือฝั่งซ้ายวันนี้น่าจะกลับมาแจ้งเกิดได้ครั้งนี่คือล่าสุดจากเวทีมวยกองทัพอากาศนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ True4U 4 คู่
ไม่ใช่น้ำหนักไม่เกี่ยวมันไม่ได้มัน
วันนี้เฮงๆรวยๆลาไปก่อนเช้านี้สวัสดีครับ
12